เที่ยวนั่นแหละ แต่ว่า ได้ปลามาสองตัว อยากให้ทุกคนเห็นขี้นก ขี้นกขนาดนี้แล้วนกต้องตูดนกต้องขนาดไหนอะ เนี่ยทุกคน ดูดิ ดูขี้นกดิ ขี้นกดิ เนี่ยทุกคน ดูดิ ดูขี้นกดิ
ลมพัดหัว
อ๋อ
ปู่บ้างเลย ปู่หอม แม่แล้ววันนั้นโอ้โหแม่น้ำ
บล็อก ซะงั้น
โดนบล็อกคำว่าหอมอย่างเงี้ย
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เหตุผลมันเลยนะ เหตุผลไม่มี TikTok นะคะ พี่กดหัวใจให้หน่อย พี่ กดหัวใจให้หน่อย แม่โดนบล็อก ไออยู่กับคุณปู่แล้วล่ะ คุณปู่ไงคะ แสนดี รักคุณปู่ยังไงนะ บอกรักคุณปู่ยังไงนะ รักไหม เมื่อวานประพันธ์โอ้โหเบิ้ลหลายรอบ
นี่
อุ้ย โอเค
เก่งยังเลย
คุณย่าล่ะ คุณย่าล่ะ
คุณปู่ไป
ทำไม
คุณปู่ไป
แล้ว
โอ้ปู่คน
แล้
แรกเลยค่ะ
วปู่คนแรกเลยผมชัยชนะ
เห็นดี
คุณย่าคุณย่าคุณย่า
คุณย่าล่ะ คุณย่าล่ะคุณย่าได้ไหม
คุณย่าเด้อ
ต้องที่ชี้แก้มดิถ้าแม่ต้องชี้แก้มแม่เอง
คุณย่าเห็นดิ
แล้ว
เป็นดี
คิสคิส นี่ จุ๊บจุ๊บ กันหน่อยเร็ว
เห็นดี
อด
ขาดช่วง
อด
ขาดช่วง ขาดช่วง
ช่วง
แล้วแต่อารมณ์
สมหน้า
ผิดจังหวะ แล้วแต่อารมณ์ เอ๊ะ เป็นคุณยาย อ๋อ
ฮัลโหล
ยังคุยกับปู่
ฮัลโหล
รุ่นไหนเนี่ย
ฮัลโหล
<laughs> รุ่นขมับ
ฮะ อ๋อคุยกับแสนดีเหรอ เก่ง เก่ง เก่งเก่งโอเคขอบคุณค่ะ
หอมคุณปู่หอมไหม โอ้โห ชื่นใจ
เก่งจังเลยอ่ะ
ต้องหอมบ้างได้ไหม
โอ้โหพออยู่กับคุณปู่ โอ้สวัสดีพี่ๆ2,000กว่าคนเนี่ยคุณ ปู่2,000กว่าคนนะคะ มีพี่บอกว่า ป๋าตอนนี้บ้านหนูน้ำท่วมค่ะ อยู่ที่ไหนคะอยู่จังหวัดอะไรคะ แล้วรอการระบาย
เดี๋ยวมันก็หาย
พี่ๆบอกแซนดี้เรียกคุณ
อืม
<laughs>
อืมเอามา
น้องพูดคำแรกเหรอ ถ้า เกิดที่เดาๆกันก็ น่าจะคำว่าบ่อ บ่อ
เดี๋ยวเอานี้ไปเร็ว เอาแว่นตาเราไปเร็ว
<laughs> พี่กวางบอกว่าอะไรพี่กวางแซนดี้เล่นอะไร แซนดี้เล่นกับคุณปู
ปลาว่ายเลยแล้ว ปะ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  เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมีปลา
ผู้ชนะ ชนะแคมเปญนี้ หาอะไรคะโอ้ไม่ได้เลย โปโป้จังเลย นะ นี่โปโป้เนาะฮึบต้องเอา
กล่องฝา ไปไหนแล้วล่ะ
ฉีกแล้ว
ฉีกทิ้ง ใส่สิอ้าวอ้าวอ้าว โอ้ยเก่งจังเลยเอาออกมา เอาออกมาเออใส่แล้วก็เอาออกโอ้ ย โอ้ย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 มือติด เฮ้ย ของมันกินมือเสียนดีเข้าไปแล้ว โอ้ยเก่งมาก เลยว้าวปลาดีใจ มันอาจจะเป็นแบบ แบบตัวใหญ่
ตัว ใหญ่อะนกตัวใหญ่นกกระยางนกอะไรอย่างเงี้ย
เออนกกระยาง
นกกินหอยแบบใหญ่
ใส่คันไหน
ตั้งแต่สุพรรณ รถสีดำ
วอลโว่
ทำไมพ่อไม่รู้สึกพ่อขับมา
ใหญ่มากอะ
เหรอ
ด้านคน
ใหญ่มาก
ด้าน
ใหญ่แบบ
ด้านคน
ได้คนนั่ง
ประมาณมือนะ
เอาแล้วมันแล้วตอนไหนวะ พ่อไม่เห็น
ตอนที่แม่ไปถอยรถมันก็ เห็นมันอยู่ละ
อ๋อเหรอ
ให้คุณปู่ อู้3,000คน สวัสดีค่ะ
ขอดมหน่อยดิ
ขอดมหน่อยค่ะ
ไม่สนใจอันนั้น ใส่กองไป
โอเคเก่งมาก ทำได้ไงอ่ะ
เก่ง ทำได้ไงคะ
เอาคุณแสง
ทำได้ไง
อันนี้
ก็
นี่
ยังงงตัวเองอยู่ทำได้ไง
งงอยู่ฮะทำได้ไงวะ โอ้
ทำไมมัน อยู่ใช่ไหม
เก่งมาก
เก่งมาก แต่เดแต่เดเดแต่เดเด
เด็กจีเนียสหรือเปล่า
แต่เดเด
อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์
แต่เดเด
ชอบแลบลิ้น
แถวระบิน
แสนดีใช่ไหม
อันนี้
สวัสดี
แสนดีเอาไปใส่ให้คุณปู่
ดูคุณยายนั่งนะเดี๋ยวดูคุณยาย
สองทุ่มเหมือนเดิม
นั่งนะ ติด
นี่ นี่ นี่
อะไรคะ
ตั้งได้ด้วย พ่อดูสิ
พ่อ ดูสิ
มันตั้งได้นะ
พอตั้ง
ไหน เนี่ยเหรอ
안녕하세요 ไม่ใช่ญี่ปุ่นอะไร ผิดประเทศ
อยู่ข้างๆกัน
อยู่ข้างๆโอ้ยโยกเซ
เกือบถึงแล้วอีกนิดนึง
มา
อันนั้นก็
เน่
เออใช่
คอนบังวา
อันนั้นก็ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น คอนนิจิวะ
เอาใส่ในนี้
โอ้โหรุนแรงมาก
เอามาใส่ในนี้
ให้คุณปู่ดมได้ไหม
เออใส่ในนี้ขอบคุณมาก
เราวิ่งมาโผล่อีกอะ
จ้าจ้าจ้า
เนี่ยพนมมือ ขอลง
<laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้โห อันนี้จะเล่นยังไงคุณปู่ไม่ว่าเลย มี เพิ่ม <laughs> อ้าว
แค่นาฬิกาดม
แสนดี แสนดีร้องเพลง ร้องได้
ขออีกเพลงได้ไหม
จะเล่นอะไรอ่ะ
มองของต่อไปละ
มองอะไรได้อีกอ่ะ
บอกปุ๊บร้องปั๊บ
แว่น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 
ก็บอกให้มันย่าเก็บไป
หน้าเหมือนคุณย่าบอกนะ เฮ้ยใช่ไหม
ยาไม่ดมยาเหรอ ดมเอายาดมมาที่เอา ยาดมให้ปู่ดม
วันนี้
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
เฮ้ย
ตึงตึงตึง
ขอดมหน่อย
เบื่อหนูแล้ว
นี้
เฮ้ยทำไมพ่อทำ
หนึ่งกับหลานรักอันดับหนึ่ง อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ใช่ ดีก็ชอบไล่กะทิ
ตัวฟูฟูขาวๆไง
เอาล่ะพี่จะกินข้าวแล้วนะ
กินข้าวดูดิ
พี่กินข้าวแล้วนะคะ
ดูดิดูดิดูดิ ดูดิเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูย่าให้
อยากเห็นนิ้วแสนดี ชอบ
แต่ก่อนนะแรกๆจะเลย เขาลงกันเนี่ยขาตรงขาเขา
อันนี้จะเดินไปไหนคะ เดินไปไหน ไปแล้วไป
เขาแจ้งมาแล้วเรื่
โอ้ยโอ้ยโอเค
องยา เขาทำประมาณอาทิตย์หน้า
เอา <coughs> โอเคโอเคโอเค
เร็วเนี่ย เอายาให้หรือเปล่า
อ้าว
เขาเอาเท่าไหร่วะ มีคิวด้วย
โอ้ยพอแล้ว
เขาบอก ถ้าพี่สั่งได้ก็โอเค
เฮ้ย
เขา
โอ้ยซิ่งซิ่ง มีสไลด์ด้วยนะ ดิฟ
อ่ะมันมองงั้นอะ
เพราะว่า แบตจะ